ตอบในเมืองไทยนะคะก็เกี่ยวข้องกับโครงการรับจำนำข้าวที่มีมติโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งออกมานะคะว่าควรที่จะมี งบประมาณกลางฉุกเฉิน สองหมื่น ล้านบาทจ่ายให้กับชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินจากโครงการรับจำนำข้าวค่ะโดยภาคประชาสังคมก็เห็นว่าเรื่องนี้ถึงแม้จะไม่ใช่ทางออกในระยะยาวแต่อย่างน้อยก็เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้กับชาวนาไม่ต่ำกว่า หนึ่ง ล้านคนนะคะที่กำลังรอเงินจากโครงการรับจำนำข้าวและอย่างน้อยก็จะเป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ค่ะติดตามจากวาระประเทศไทยกับคุณดวงดาวอิสุริยะค่ะคุณดวงดาวคะ
ค่ะคุณณัฐาเหตุผลส่วนหนึ่งที่ทำให้ภาคส่วนต่างๆนั้นมองว่าวิธีนี้ดีกว่าไปกู้ยืมจากสถาบันการเงินนั่นเป็นเพราะว่าการนำเงินส่วนนี้มาใช้ตรงตามวัตถุประสงค์การเบิกจ่ายงบประมาณกลางของประเทศนั่นเองค่ะที่ระบุเอาไว้ว่ามีไว้สำรองเมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน สำนักงบประมาณกลางที่ดูแลเงินส่วนนี้ยืนยันนะคะว่าการนำเงินส่วนนี้มาใช้ไม่กระทบต่อเงินสำรองกรณีฉุกเฉินอื่นๆค่ะแต่ว่าเงื่อนไขก็คือรัฐบาลนั้นจะต้องส่งคืนพร้อมกับดอกเบี้ยภายในสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้ซึ่งถ้าดูตามเงื่อนไขเหล่านี้หลายคนก็มองว่ายังคงมีความเสี่ยงอยู่บ้างนะคะเพราะว่าการทำธุรกรรมทางการเงินของรัฐบาลคงจะไม่คล่องตัวนักจากการที่มีสถานะเป็นเพียงรัฐบาลรักษาการเท่านั้น ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสอธิบายค่ะว่างบส่วนนี้สามารถนำไปจ่ายให้กับชาวนาที่ยังไม่ได้รับเงินจากโครงการรับจำนำข้าวได้หลายหมื่นคนค่ะแต่จะยิ่งมีประสิทธิภาพมากขึ้นถ้านำไปใช้รวมกับกองทุนช่วยชาวนาที่จัดตั้งขึ้นใหม่อีกสามกองทุน
เนื่องจากเป็นกองทุนที่บริจาคนะครับทางธนาคารก็จะมีคณะกรรมการเพื่อที่จะนำเงินกองทุนเหล่านั้นเนี่ยไปทำประโยชน์ให้กับพี่น้องชาวนานะครับที่ยังมีความยากจนอยู่ทั้งในแง่ของการให้ความรู้นะครับเพื่อที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตลดต้นทุนการผลิตนะครับ รวมทั้งเรื่องของการส่งเสริมการทำนาแบบเกษตรอินทรีย์นะครับรวมทั้งเรื่องของการให้องค์ความรู้เรื่องการบริหารจัดการต่างๆนะครับเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรชาวนานั้นได้สามารถปลดปล่อยศักยภาพในตัวเองนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการได้แล้วก็สามารถยกระดับชีวิตคุณภาพชีวิตของตัวเองได้ครับผม
แนวทางที่เกิดขึ้นสอดคล้องกับหลายข้อเสนอจากเวทีแก้ปัญหาจำนำข้าวและปฏิรูประบบเกษตรกรรมไทยนะคะที่จัดโดยเครือข่ายเดินหน้าปฏิรูปโดยเฉพาะการนำงบประมาณส่วนกลางมาใช้แทนการกู้ยืมจากสถาบันการเงินเพราะว่าท่ามกลางความแตกต่างทางการเมืองแบบนี้ย่อมมีความเสี่ยงค่ะที่สถาบันการเงินจะถูกลดความน่าเชื่อถือจากผู้ใช้บริการจนเสียสภาพคล่องอย่างที่เกิดขึ้นมาแล้วกับธนาคารออมสิน และเพื่อความโปร่งใสรวมถึงการกระจายงบประมาณก้อนนี้อย่างทั่วถึงและเป็นธรรมนะคะอดีตรองประธานธกสเพิ่มเติมว่าควรกระจายอำนาจการตรวจสอบการแบ่งจ่ายงบประมาณให้กับสภาวิชาชีพบัญชีที่มีศักยภาพในการดูแลเรื่องนี้ด้วยค่ะ นอกจากวิธีเหล่านี้แล้วก่อนหน้านี้นะคะทางสถาบันการเงินเพื่อการเกษตรเองก็พยายามที่จะช่วยเหลือชาวนาให้มีทุนสำหรับปลูกข้าวรอบใหม่ค่ะด้วยการปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำอายุผ่อนผันนานกว่าเงินกู้ทั่วไปรวมไปถึงให้สิทธิ์เฉพาะชาวนาที่ยังไม่ได้เงินจากโครงการรับจำนำเท่านั้นด้วยการนำใบประทวนมาขอกู้รายละ หนึ่งแสนบาทนะคะชาวนาจากจังหวัดสุรินทร์สะท้อนผ่านทีมข่าววาระประเทศไทยค่ะว่าแม้ว่าจะช่วยให้พวกเขามีทุนหมุนเวียนแต่ว่าแนวทางนี้ก็อาจเพิ่มภาระหนี้สินให้กับพวกเขาได้เช่นเดียวกัน
หลังไถกลบหน้าดินเมื่อเกือบสองเดือนก่อนที่นากว่าหนึ่งร้อยไร่ในชุมชนนาเกาอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ก็ถูกปล่อยทิ้งตามสภาพ ชาวนาหลายคนที่นี่บอกว่าอาจต้องยกเลิกแผนการเพาะปลูกที่วางไว้เพราะไม่มีเงินทุนสำหรับการผลิตรอบใหม่ คิวเรียกรับเงินโครงการรับจำนำใกล้จะมาถึงแต่ชาวนาที่นี่บอกว่าไม่ทันใช้หนี้ที่กู้มาจากสถาบันการเงินและร้านขายปัจจัยการผลิต
ก็คือค่ารถเกี่ยวข้าว ค่าปุ๋ยที่ คือตอนนี้ธกสมีบัตรเครดิตรูดปื๊ดรูดปื๊ดเนาะก็เป็นค่าปุ๋ยของธกสยังไม่ได้ชำระแล้วก็เป็นหนี้กับธกสที่ไปกู้เงินหมุนเวียนนะแล้วก็ลูกหลานไปโรงเรียน นี่แหละคือผลกระทบ
ข้าวเปลือกที่กันไว้จากการผลิตรอบที่แล้วคือเสบียงสำหรับเจ็ดสมาชิกครอบครัวชมบุญ แม้จะวางแผนลดภาระค่าใช้จ่ายล่วงหน้าแต่เมื่อไม่ได้รับเงินจากการขายข้าวตามกำหนด สารินก็ต้องหาแหล่งเงินกู้เพิ่ม หนี้สินครั้งนี้ทำให้เขาเชื่อว่าการปล่อยกู้แก่ชาวนา นอกจากไม่ใช่ทางออกของปัญหาแล้วยังอาจเป็นการเพิ่มทุกข์
ไม่เพราะว่าเหมือนผมไปประชุมเขาให้ไอ้ใบประทูลของเรานี่ใครไม่มีเอาไปจะจะจำนำเขาก่อน ส่วนเซนหนึ่งให้ห้าหมื่นแล้วคิดดอกเราอีกทำไมเขาว่าว่าข้าวตัวเองเงินตัวเองต้องไม่ ต้องไปไปไปยืมของธกสมาอีกไปภาระให้ให้ชาวนาเราอีกครับ ช่วงนี้ชาวนาก็บ่นแล้วว่า รัฐบาล จ่ายเงินยังไม่ได้ ธกสคิดดอก ถึงชำระแล้วเดือนมีนาต้องชำระให้หมดครับทั้งระยะสั้นระยะยาวครับ เป็นดิน
ด้านหนึ่งคือวิกฤตแต่อีกด้านคือโอกาสที่ทำให้สารินและเพื่อนชาวนาได้เห็นลู่ทางกระจายผลผลิตด้วยตัวเอง ชูของดีในมือคือแนวคิดดึงศักยภาพข้าวหอมมะลิสุรินทร์ข้าวพื้นถิ่นที่มีลักษณะเรียวยาวไม่หักง่ายหุงขึ้นหม้อมาเผยแพร่ให้คนทั่วไปรู้จัก และยังร่วมกันจัดตั้งสถาบันการเงินที่ตัวแทนชุมชนบริหารจัดการกันเอง
เราจะเป็นข้าราชการ
พวกเขาเชื่อว่าวิธีนี้ช่วยลดความเสี่ยงจากความผิดพลาดในการบริหารจัดการอย่างที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว อังสนาวงศ์เจ๊เซม thai pbs รายงาน
สถานการณ์ที่ผ่านมาทำให้การอนุมัติงบประมาณ การกู้ยืมเงินรวมไปถึงการทำธุรกรรม ระหว่างสถาบันการเงินกับรัฐบาลถูกจับตา และก็มีกลไกการตรวจสอบที่มากขึ้นค่ะ แต่ว่าเครือข่ายชาวนาและฝ่ายต่างๆที่ติดตามเรื่องนี้ก็มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้นะคะ ก็คือการต้องถอยห่างนโยบายที่แทรกแซงกลไกราคาตลาด และหันมาให้ความสำคัญกับการเพิ่มศักยภาพการผลิตค่ะ โดยเฉพาะระบบเกษตรอินทรีย์ค่ะ ที่นอกจากจะเป็นมิตรต่อระบบนิเวศ ให้ผลตอบแทนสูง สอดคล้องกับความต้องการของผู้บริโภค แต่ว่าปัญหาก็คือชาวนาในบ้านเรายังหันมาทำนาในระบบนี้น้อยมากนะคะ เป็นเพราะอะไรกลับมาติดตามวันพรุ่งนี้ค่ะ